โรคโควิดซา น้ำกะมาท่วม อีกละบ่ อีกละบ่ โควิดซา น้ำกะมาท่วมต่อ ทุกข์เท่าใดแห่งซ้ำมาคือลำบากแต่หนอ ยังโหดร้ายไม่พอ สันบอกเทวดาฟ้าดิน คนตกงาน น้ำกะท่วม ความอดอยากเดือดร้อนกันไปทั่วถิ่น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จักสิเอาหยังกิน กู้หนี้ยืมสิน จนชินและหนอคนจน ไวรัสโคโรนา แก้ปัญหาหัวใจแทบขาด ยังมีภัยธรรมชาติซ้ำเติมอีกตั้งหลายหน กับคำว่าสู้ มันแทบหมดความอดทน แต่คำว่าคน ไม่ดิ้นรนก็คงอดตาย เกินไปบ่ โชคชะตา
น้ำตาไหล
ให้เกิดมา แล้วยังตามทำลาย สิหมื่นตาอาปาก ยามใดคือจังเป็นนาย จะโหดร้ายไปถึงไหน กับคนที่เดินบนดิน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เป็นเพลงที่ใหม่ๆเขียนขึ้นด้วยความรู้สึก ที่แท้จริง